สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง Nackseeyou เหมือนเดิมเลยท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นตัวละครซานติโน่ที่แบบว่าโดนปรับมาใหม่ให้มันเก่งขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผม คือซานติโน่เนี่ยแต่ก่อนจะ cooldown เจ็ดสิบห้า วิตอนนี้มันปรับมาเหลือแค่ cooldown หกสิบ วินะครับผม ที่สำคัญเลยผมร่างปลอมมันสามารถอยู่ได้ถึงอ่าเท่าไหร่นะยี่สิบห้า วิจากแต่ก่อนอยู่ได้แค่สิบสอง วิ เออ ก่อนหน้านั้นมันแบบ warp ได้แค่ครั้งเดียวใช่ปะล่ะตอนนี้มัน warp ได้สองครั้งแล้วนะครับผม ปรับใหม่ให้เก่งขึ้นมากกว่าเดิม ตอบโจทย์หลายๆคนนะครับผมสำหรับตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย เออ นึกว่ามันจะไม่ตาย โอเค ผมต้องเก็บของก่อนเฮ้ย มีคนมาทุกคน นี่ปล่อยร่างปลอมไปข้างในครับผม อ่า ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่ง เฮ้ยทุกคนดูดิ เวลาในการแบบสลับไปร่างปลอมเห็นปะขวาขวามือข้างล่างอ่ะ คือนานมากนะครับผม โอ้ย ขึ้นไม่ได้เว้ย โอเค เด้งยางก็ได้ อ่าสมมติเราปึ๊บ นี่ เราซ้ำเสร็จ เรามาไปดูที่เดิมก็ได้นะครับผม นี่ปึ๊บ มาเห็นไหมทุกคน แล้วก็ยังสามารถกลับไปดีถ้าเวลาพอดีเป๊ะ นี่เห็นไหมเออเป็นไง สลับร่างได้เรื่อยๆนะผมตัวนี้บอกได้เลยว่า เกรียนสุดๆ ถ้ามาเล่นกับ sniper จะเป็นยังไงวะ เดี๋ยวผมจะมาลองหยิบเล่นคู่กับ Barrett ดูท่านผู้ชม ในเกมนี้นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่แบบสามารถแบบฉีกในการเล่นได้นะ สมมติว่าเราแบบบวกกับศัตรูอยู่ตรงนี้แล้วแบบเอ้ยให้เพื่อนแบบดึงความสนใจไปแล้วแบบเราปล่อยตัวปลอมให้มันไหลๆไปนะผม เออ ก็แบบถือว่าดีมากๆเลยผมว่า แต่ว่าข้อเสียมันมีอย่างหนึ่งก็คือมันจะสามารถ warp ได้แค่ในระยะ หกสิบ เมตรนะ ถ้าแบบตัวละครมันวิ่งไปเรื่อยๆแบบเออเขาเรียกว่าอะไรดี วิ่งหลุดระยะ หกสิบ เมตรอ่ะ มันจะไม่สามารถ warp ได้นะผม อ่า ต้องห่างจากตัวปลอมไม่เกิน หกสิบ เมตรนะจ๊ะท่านผู้ชม ดูดีๆด้วยนะ แต่คนในเมืองไปไหนหมดหรอวะ เมื่อกี้ยังยิงกันอยู่เลย เนี่ยนี่ไงเจอ Barrett ละเฮ้ยไปโดนแล้วหนึ่งตัวเฮ้ยล็อกเป้าด้วย แต่ยิงไม่ทันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ของ Barrett ไปก่อนเลยนี่หนึ่งกระบอก Barrett รู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีขายแล้วปะเออไม่มีขายละ นี่ถ้าเล่นเป็นมือ snipe ก็แบบ snipe จุกจากจุกจากอะผมว่าน่าจะปวดหัวหน้าดูอยู่ พวกอย่างนี้ซองควงมันนี่หว่า เมื่อวานเราเล่นซองซิ่งไปใช่ไหม มีใครดูคลิปซองซิ่งบ้างยัง ถ้ายังไม่มีก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับ ตรงไหนยิงวะ ทุกคนดูนะครับผมผมจะหลอกมันปุ๊บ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 อาจจะเฮ้ย อ่าศัตรูงง ศัตรูงง <laughs> ตัวจริงก็อยู่นี่ครับน้อง โทษทีนะ แหมมีการแบบหยอกล้อนิดนึงนะครับผม แต่ step เมื่อกี้ต้องทำดีๆทำเร็วๆนะไม่งั้นเราตุยเองนะครับ โอเค แต่ว่าข้อดีของมันก็คือนี่แหละ มันฉีกเล่นได้ มันฉีกตำแหน่งฉีกมุมแบบกดดันศัตรูได้นะครับผม ค่อนข้างจะสร้างความได้เปรียบอุ้ย เรียบร้อยมาจากไหนอีกครับเนี่ย สวัสดีครับน้อง ปัง อ่าเอาออกไปก่อนเลยทุกคนว่าทุกคนชอบภาพวิดีโอแบบนี้ไหมคือผมแบบลองตัดต่อแบบให้มันดูลื่นไหลสบายตาแบบนี้ดูทุกคนชอบไหมครับหรือว่าชอบแบบแต่ก่อนมากกว่าลองคอมเมนต์บอกกันได้นะลองไปเปรียบเทียบดูกับคลิปนี้กับคลิปก่อนหน้าอะไรประมาณนี้นะผมท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็ขอฝากเพจซื้อขายดีช่องทาง ซี ยู Facebook Fanpage เอาไว้ด้วยนะผม ฝากไปติดตามฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผมจะขึ้นรูปให้ดูเห็นไหม ฝากด้วยนะจ๊ะโดยจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ตรงใต้ description นะครับโอ้ย เอ้ย เอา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 เดินเอาโหไม่ตายโอ้โหถามจริงไม่ตายได้ไงวะเฮ้ยแต่เขายังเดินต่อเลยท่านผู้ชม เอ้า โอเคฝันดีครับสาว ผมจะโหลดแค่กล่องสองพอมี sniper ไหมโอ้มีซองชาร์จว่ะ อ่ะเล่นก็ได้ ถึงซองชาร์จจะโดน nerf แต่ยังเล่นได้อยู่นะครับ อะไรเดี๋ยวมาซื้ออะไรดีอ่าซื้อตาล่าไปเลยมา
Mission accepted.
อ่าศัตรูอยู่ตรงสะพานซ้ายมือนะครับผม เดี๋ยวผมจะดีดไปหาเขากัน นี่เราจะไปสร้างแบบความมึนงงแล้วก็แบบงนงัวของให้ศัตรูไอ้ตัวนี้มันจุกจังไหมมัน warp ไป warp มาได้ยังไงอะไรประมาณนี้
Dominating.
ศัตรูกำลังเหมือนจะข้ามน้ำมาหาผมนะเนี่ย ไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนเอ่ย หรือว่าอยู่ตรงกำแพงบ้านวะเฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นว่ะทุกคน ลองดีดไปดูแล้วกัน อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่หน้าบ้าน นี่ เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยจึ๊บ ปล่อยให้ศัตรูไหลไป ผมจะแบบปล่อยร่างปลอมให้เดินไปนะครับเผื่อเขาลงไปช่วยเพื่อนผมจะได้แบบ warp ไปซ้ำเลยอะไรอย่างนี้เอ้ย โหแล้วตัวละครตัวละครเรามันหยุดนิ่งเฉยเลย อยู่ไหนวะคนที่ยิงเราอ๋ออยู่นี่ อุ้ย ฝันดีครับน้อง
Rampage.
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยแปลเป็นเลือด
Killing spree. Killing spree.
โอเค หัวกระสุนหมด หกสิบ โอเคสรุปไม่ได้ warp เลยอ๋อคือสมมติว่าปล่อยตกจากที่สูงเนี่ยมันจะไม่เดินโอเคจะได้จำไว้นะครับผม
Killing spree.
อ่ะ ทำไปก่อนอุ้ย ใครยิงปืนระเบิดมา ตรงไหนยิงทุกคนผมมองไม่เห็น อ๋อตรงนี้ ชิบหายละ โอเคเกือบ เกือบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่า warp ผมอุ้ย ทุกคนดูนะครับผมผมจะปล่อยตัวปลอมร่างไปถ้าเขาไม่ยิงตัวปลอมผมคือเขาโดนแน่ โอเคเดี๋ยวเราบังตัวปลอมก่อน อ่า ฟืบ อุ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน มันถอยมานี่ อ้าวอ๋อศัตรูตายโอ้โห อ๋อมีตัวขับรถมายิงมันให้ตายเถอะ ไหนไหนไหนโผล่มาดิหนุ่ม อุ้ยผมนึกว่ามันจะขึ้นรถนะครับ เอ้ยทำอะไร ทำอะไร หืมอ้าวตายยัง จะตายหรือยังโอ้ มันกลัวว่ะท่านผู้ชมมันกลัวผมเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคผมจะให้โอกาสเขาแล้วก่อนแล้วกันนะผมผมจะแบบจุกโชว์ซะหน่อยไม่ใช่หรอก นี่ปล่อยไป ชาร์จแบบชาร์จแล้วก็ warp มา warp กลับไหมอืม warp กลับมาก่อนได้แล้วก็ warp กลับมาก่อนจริงๆก็ warp กลับไม่ได้อีกแล้วแบบ warp กลับมาซ้ำอะไรอย่างงี้ท่านผู้ชม เป็นตัวที่แบบค่อนข้างครบเครื่องนะผมตัวนี้ นี่แต่ว่าเล่นเป็นทีมจะแบบมีประโยชน์มากกว่าเล่นคนเดียวนะผมคิดว่า โอเคแต่คือมันเหมาะกับซองชาร์จมาเลยเนาะแบบ warp ไปชาร์จแบบ warp ชาร์จไปยิงได้ผมเพิ่งรู้มัน warp ชาร์จไปได้เนี่ยแม่งโคตรแจ่มเลย ไงซองชาร์จอีกกระบอกหนึ่งนะผู้ชม ไป แต่ตอนนี้เราต้องหาตู้ม่วงแล้วเพราะว่าเราไม่มี sniper อีกกระบอกหนึ่งเลยอะทั้งของ Barrett หรือว่า เอ ดับเบิลยู อะไรเงี้ย เพราะว่าของ snipe แบบเก็บเสียงมาไงเรา warp แบบ warp ไปยิงฟึบฟับฟึบฟับอะไรมันจะแบบเฟี้ยวกว่าหรือเปล่าหรือว่า warp ชาร์จก็เฟี้ยวเหมือนกันนะผมว่านะครับ เดี๋ยวมาซื้อของก่อน มาซื้ออ่า skill โอ้ยตัวนี้ผมมี skill ติดตัวหนึ่งอันนะ อ่า ขอซื้อนี่แล้วกันครับศัตรูอยู่ซ้ายมือเหรอ รับเสียบซื้อโอเค กุญแจเราไม่มีนะครับผมอยากจะเปิดกุญแจเหมือนกันแต่ไม่มี อุ้ยศัตรูอยู่ข้างหน้าเราหนึ่งตัว อืม ไม่ได้ว่ะ เอาเดินกลับศัตรูเดินกลับศัตรูเดินกลับคนดูศัตรูเดินกลับ ฮะตึงปังปังโอ้โหซองชาร์จโคตรเบาเลยครับ เมื่อกี้ข้างหน้าผมมีตัวอีกตัวหนึ่ง ตัวนู้นอะใช่ปะเนี่ยตัวไอ้วอลเขียวอะ ไอ้วอลเขียวมีคนนะครับผม ส่วนใต้ล่าสังหารเรามันไม่ขยับเขยื้อนเลยอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอเคยกก่อนเฮ้ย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 มันยิงผมมันยิงผมท่านผู้ชมมันยิงผม โอเค อยู่ตรงไหนวะอ๋อศัตรูอยู่ข้างอ่านี่ครับผมผมจะปล่อยไปทางนี้แล้วกัน เอ้ยอยู่นี่ครับตัวจริงพี่อยู่นี่ครับน้อง <laughs> บอกเลยว่าโคตรปั่นตัวเนี้ย ถ้าแบบใช้ทั้งทีมจะเป็นยังไงวะเนี่ยแบบจุกไปจุกมาคนโดนน่าจะหัวร้อนหน้าดูท่านผู้ชม มีใครเคยลองหัดใช้มันบ้างปะใช้แล้วอย่างงงนะแรกๆอาจจะงงแหละ แต่ลองใช้ดูครับผมผมบอกเลยว่าเก่งขึ้นแน่ๆตัวเนี้ยถ้าหัดเป็นเก่งอ่ะ เพราะว่ามันแบบครบเครื่องมากมัน cooldown ไวอ่ะผมเอาตัวไอ้ลด cooldown skill ด้วยนะช่วยได้เยอะเลยนะผม cooldown ประมาณสักห้าสิบวินิดๆนะถือว่าเร็วมาก แป๊บๆเราสามารถแบบ warp ฟึบฟับฟึบฟับได้แล้วอะไรเงี้ย ไหนวะผมว่ารู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะกับซองชาร์จมากกว่าวะท่านผู้ชมเออเหมาะกับสายชาร์จเนาะผมตอนแรกผมคิดว่าแบบเหมาะกับ snipe เนี่ย พอมาลองใช้อยู่จริงอ้าวผมเหมาะกับการแบบชาร์จมากกว่านี่ว่า ว่าอยู่บนบ้านมีคน น่าจะหลายคนเลยนะ อุ้ยเพียบเลยคนเพียบเลย เดี๋ยวมาซื้อของกันซื้อ เอ ดับเบิลยู ดีกว่า อ่านี่ โอเค เดี๋ยวรอมันวิ่งลงจากบ้านกันดีกว่าเราจะไม่สนใจมันอุ้ย น่าจะมีคน โอเค
Killing spree.
เราจะปล่อยบ้านนี้มันสู้กันไปก่อนนะผมเราจะยังไม่เข้าไปนัวนะผู้ชมครับ ผมจะมาดักยิงรอที่บ้านนี้แบบรอยิงฟรีดีกว่า นี่มารอกินโต๊ะจีนฟรี ไม่มีคนเนาะ อยู่ตรงนั้นกันเพียบเลย หยิบปืนระเบิดไปก่อน เออมันยังไม่ลงมาป่ะแสดงว่าอยู่กันเยอะจริง อ้าวไอ้หนุ่มไปไงมาไงไอ้หนุ่ม เฮ้ยโอเคหมดตี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหยิงไม่ทันว่ะมันดีดไปโอ้ยตัวนี้มีคน อุ้ยยิงไม่ทันปั้งเรียบร้อย สรุปไม่ได้จุกเลยสรุปยิงฟรี <laughs> ว่าจะมาจุกโชว์ซะหน่อยแต่ก็ได้จุกอยู่นิดนึงนะครับ เอาล่ะตอนนี้ศัตรูเหมือนจะดีดไปที่พาซาเลียอยู่ เดี๋ยวผมจะลองตามไปไอ้ตัวที่มันดีดไปเหลือคนเดียวเหรอวะ สมรภูมิเหลือขนาดนั้นอยู่เหลือคนเดียวเฉยเลยตัวนั้นอะ เนี่ยผมลองขอลองไปโดนดูสิ ว่าจะมีคนเยอะแค่ไหนอะลองไปดูสามทิศสามมุมเลยอะ เราจะไปรอแบบยิงทิศที่มันยิงฟรีๆนะครับ บ้านนี้เหมือนจะไม่มีใครนะนี่ไง เฮ้ย โหไม่ตายละ วิ่งต่อวิ่งต่อก็โดน ทำไปเม็ดเดียวพอ
Killing spree.
เฮ้ย เฮ้ยสไนมันบั๊กอะไรวะทุกคนผมยิงแบบหลายนัดมากไม่ตายเอ้าไม่โดนเฉย คืออะไรอ่ะ เอาคนเหลือสองคนด้วยทีนี้เอา จะหมดแล้วอ่ะ มีคนผมจะแบบลองปล่อยไปคือมันจะไม่มีเสียงเท้าเดินนะ เนี่ยมันจะมีเสียงเท้าแล้วผมเนี่ยทุกคนดูสังเกตดีๆถ้ามันเกินหกสิบเมตรมันจะไม่สามารถวาร์ปได้นะครับ ผมจะลองวาร์ปเข้าไปดู อยู่ข้างบนเหรอ ผมสามารถวาร์ปกลับไปได้นะ โอเคเราว้ามาก่อน เอ๊ งงงงเว้ย ไม่ใช่หรอกงงกับที่นี้แหละ อ้าวไม่ตายอีกแล้วอะไรวะ เอ้าดีไปไหนกัน อ้าวไม่ตายอีกอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไม เอ ดับเบิลยู มันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนผมยิงมันไม่ตายเลยอะ ผมว่าต้องเปลี่ยนปืนแล้วไม่ได้ snipe ไม่ค่อย work แล้วว่ะ น่าจะต้องเปลี่ยนนะ ไปเปลี่ยนไปซื้อซองชาร์จเหมือนเดิมดีกว่า ไม่ work ละ sniper bug bug ยับเลยนะครับผมว่าซองชาร์จที่ตอบโจทย์สุดๆเลย โอเค Charge Buster มา อ่า เปลี่ยน skill ลด cooldown เป็น skill อ่าพุ่งก็ได้อ่ะ <laughs> นี่แบบว่าอ่า warp ด้วยพุ่งด้วยนะครับ อยู่ไหนเอ่ย โอเคศัตรูวิ่งมาตรงหลังรถบัส ผมจะทิ้งตัวจริงไว้ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าผมอยู่ตรงนู้นว่ะ ผมเล่น snipe ตัวนี้เล่น snipe
คิวคูลดาวน์อยู่
อุ้ย ชิบหายละผมพุ่งไม่ออกผมกดปุ่มพุ่งผิดปุ่มคุณผู้ชม เฮ้ยมันพุ่งไม่ไปวะโอ้โห ทำไมปุ่มพุ่งผมกดพุ่งไม่ออกเฉยเลยอะ skill พุ่งผมอะท่านผู้ชมโอ้ยจบจัดตายจุกกู <laughs> เป็นไงบ้างใครชอบบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ